ก็ในวันนี้เนาะจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ของ Facebook ตัวเองกันเนาะก็สำหรับคุณผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามารับชมกันแล้วอยากที่จะมียอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆหรืออยากให้มีผู้ติดตามในหน้าโปรไฟล์เพื่อเปิดการมองเห็นของโปรไฟล์ตัวเองหรือว่ามีฐานผู้ติดตามก็ลองมาดูและทำตามกันได้เลย โดยขั้นตอนแรกเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ sbm.com เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการกันไปได้เลย แล้วเข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกก็มากดสมัครกันไปก่อนได้เลย อ่ะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ โดยการกรอกข้อมูลที่เขาได้กำหนดหัวข้อกันเอาไว้แบบนี้ หรือว่าหากใครที่มีสมาชิก Google Gmail ก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้โดยติ๊กที่ตรงด้านบนนี้เนาะก็ได้เป็นการสมัครผ่านกันแล้วนะหากใครที่สมัครกันไปเสร็จแล้วมีบัญชีกันแล้วก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้เนาะก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลย มีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันไปได้ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะเอามาใช้งานในตัวต่างๆตัวด้านนี้ และถ้าเกิดใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงิน ก็สามารถที่จะเข้ามาที่หัวข้อของตรงด้านนี้ไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างของการเติมเงิน โดยกดคลิกเข้ามากันแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ และก็สามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วย โดยกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้มีช่องทางขึ้นมาให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้ประมาณแบบนี้เลยสี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างสแกน QR Code TrueMoney Wallet คริปโตแล้วก็ Perfect Money ก็ถ้าเราได้ รู้จักช่องทางไหนหรือว่าจะเลือกช่องทางอะไรก็เลือกกันไปได้เลยเนาะสำหรับช่องทางในการเติมเงินสี่ช่องทางนี้หรือหากใครที่เติมเงินกันไปแล้วมียอดเป็นกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลยเนาะ ได้ย้อนกลับมากันแล้วที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาทำการเลือกที่ตัวหมวดหมู่และบริการตามที่เราต้องการจะทำการกันได้เลย โดยการกดเข้าไปที่คำว่าหมวดหมู่เนาะแล้วเขาจะมีหมวดหมู่ก็มาเป็นแบบนี้ เราต้องการจะทำการอะไรก็เลือกกันไปได้เลย อย่างเพิ่มติดตามโปรไฟล์ของ Facebook ก็จะอยู่ตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่กับเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยก็คือเดี๋ยวราคาเราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็คือยกตัวอย่างเนาะคุณผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการกันได้เลยพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วบริการกันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ส่งตัวโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองเพื่อทำการสมัครลิงก์ อ่ะได้ลืมตัวโปรไฟล์ Facebook กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง ได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาแต่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วพอได้เสร็จทีนี้แล้วจำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบจะมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วย เพียงแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการซื้อเพื่อว่าสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูเนาะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดของตัวออเดอร์เนาะที่สั่งซื้อกันไปแล้ว ก็เข้ามาดูกันได้เลยเขาจะเป็นหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้ดูออเดอร์กันได้ประมาณนี้เลย และถ้าเกิดใครที่อาจจะเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์มีการขัดข้องหรือว่ามีปัญหาข้องอะไรยังไง เราก็ได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าตั๋วในส่วนของเว็บไซต์ เผื่อว่าเข้ามาใช้งานในต่างไปกันไปแล้วเนาะออเดอร์มีการยกเลิกมีข้อผิดพลาดก็เข้ามากันได้เลยเขาจะมีหน้าต่างประมาณนี้เลยให้เราได้เข้ามาพิมพ์หัวข้อและข้อความที่เราเกิดมีปัญหาแต่ถ้าหากได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วก็กดส่งตัวกันไปเพื่อง่ายๆก็จะเป็นการได้แจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินกันไปแล้วและถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาข้อยังไงแบบไหนรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานตาม ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อตรงด้านนี้กันด้วยเป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับคุณผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามา เพื่อไปทำการแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำเนาะโดยง่ายๆเลยเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักของเราและให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ได้ส่งที่ได้ส่งกันไปเพื่อที่ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนๆกันแล้วเพื่ออยากจะแนะนำให้เพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์โดยตรงก็ลองเข้ามากันได้เนาะและนอกเหนือจากนี้หากว่าเพื่อนเข้ามาใช้งานเรายังได้อัตราค่าคอมมิชชั่นทั้ง3%กันด้วยและหากว่าเพื่อนเข้ามาใช้งานกันแล้ว อ่ะแล้วเผื่อใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะค่อยดูหัวข้อนะว่าอาจจะสั่งซื้อตามกันไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นเพื่อจะดูยอดกันแล้วมากกว่ายอดจะเป็นยังไงก็ลองย้อนมาดูกันได้เนาะที่ตัวของโปรไฟล์ตัวเองว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามที่ขึ้นมาหรือยัง อย่างโปรไฟล์นี้เนาะของเดิมเขามีที่7เราก็ทำการสั่งซื้อกันไป100ก็ลองดีหน้าจอไปดูกันเนาะว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไง อ่ะก็เหมือนกับว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามที่ยังไม่ขึ้นมาทันทีเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทียอดเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมากับเราหรือว่าบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะขึ้นมาตั้งนิดนึงเนาะที่เหลือขึ้นมาสมทบแล้วก็ค่อยดูหรือว่าค่อยรอกันไปก่อนได้รอสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนและถ้าเกิดว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วอ่ะยอดยังไม่ขึ้นมาแบบนี้แต่ก็รอไปพร้อมกันกันได้เลยเนาะแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่างที่บอกไปเดี๋ยวค่อยตัดภาพไปเจอกันดีกว่า อ่ะเราได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ Facebook ของเราเขาก็ได้ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจเดี๋ยวที่จะเข้ามาลองใช้งานแล้วก็เข้าไปทำตาม ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้าไปใช้งานแล้วก็เข้าไปทำตามกันได้เลยหรือสนใจหัวข้ออื่นยังไงหลังจากใช้งานไปแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาเช็คเข้ามาใช้งานดูกันได้เนาะหัวข้อจะมีประมาณนี้เลยแล้วก็จะแนะนำสั้นๆประมาณนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ลองเข้ามาดูกันเนาะ และก็สำหรับในคลิปวันนี้อาจจะจบเร็วไปหน่อยถ้าหากใครที่ชอบใจก็สามารถที่จะลองทำตามหรือว่าแชร์ลิงก์ต่อๆกันไปเพื่อเป็นการแนะนำกันเลยก็ได้เนาะหรือหากใครที่รับชมกันจบจนถึงตอนนี้แล้วหากว่าถูกใจก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันได้และสำหรับในคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครได้รับชมกันจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ